สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน EMS นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ นัดรับได้นะครับที่ JJ Mall เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน 50,000 บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนมรกตโคลัมเบีย ตัวเรือนแพลทินัม900และทองคำ 75% ขนาดมรกต 10.82 กะรัตเพชรเกสรและเพชรเหลี่ยมรวม 0.88 กะรัตน้ำหนักรวม 18.45 กรัมไซส์แหวน 55 ราคา 288,000 บาทครับ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับให้พี่ๆสังเกตดูตรงนี้นะครับจะจี้ให้ดูก่อนนะครับ แหวนมรกตสวยมากจริงนะครับแต่ว่ามีตำหนิเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงเส้นตรงนี้นะครับคือรอยแผลแตกเขานิดหน่อยนะครับ เป็นเส้นเล็กๆแค่นิดเดียวนะครับ มาว่าที่เรื่องเนื้อพลอยนะครับเนื้อพลอยเนี่ยสวยมากนะครับสวยแบบว่าสวยจริงๆนะครับวงนี้เป็นสีเนื้อแก้วเลยนะครับดูผิวเผินตอนแรกนึกว่าเป็นเนื้อหยกนะครับเป็นหยกเนื้อแก้วนะครับไม่ใช่นะครับเป็นมรกตนะครับมรกตโคลัมเบียนะครับ เจียหลังเบี้ยสวยงามนะครับวงนี้จัดว่าสวยมากจริงๆนะครับ เนื้อเขาสุดยอดมากนะครับวงนี้นะครับ ให้ดูนะครับเพชรโดยรอบนะครับมีทั้งเพชรเหลี่ยมและเพชรเกสรนะครับกะรัตรวมทั้งหมด 0.88 กะรัตนะครับ เพชรขาวสะอาดเล่นไฟดีแน่นอนครับเพราะว่าเป็นพลอยคุณภาพสูงนะครับเพชรที่นำมาประดับตัวเรือนเนี่ยต้องสวยงามขาวสะอาดเล่นไฟดีแน่นอนครับ พี่ๆสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ เตยล็อกพลอยสวยงามดีนะครับ ก้นพลอยนะครับมีฐานปิดเรียบร้อยดีนะครับเนื่องจากเป็นมรกตนะครับการป้องกันเนื้อพลอยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก้นพลอยสวยงามมากนะครับก้นแหวนนะครับ ตัวแหวนก้านเนี่ยเป็นแพลตินัมนะครับแพลตินัม900หรือว่าแพลตินัม 90% นะครับ ตัวเรือนด้านบนนะครับสีทองเป็นทองคำ 75% นะครับ ให้ดูมีบาร์โค้ดด้านในนะครับ ตรวจสอบคุณภาพแล้วนะครับตรวจสอบปริมาณทองนะครับ 75% นะครับแพลตินัม 90 นะครับ วงนี้มาพร้อมใบเซอร์ของ GIA นะครับข้อมูลตรงหมดนะครับ แหล่งที่มาโคลัมเบียนะครับ มรกตธรรมชาตินะครับมีการปรับปรุงคุณภาพมรกตนะครับคือเขาใช้น้ำมันนะครับในการบำรุงรักษาคุณภาพมรกตนะครับให้เนื้อเขาดีเขาสวยอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่นะครับขนาดหน้าพลอยนะครับ ใบเซอร์ของ GIA นะครับ ข้อมูลตรงหมดนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ แหวนวงนี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ สวยนะครับมรกตเป็นของโคลัมเบียด้วยนะครับ เนื้อแบบนี้หาค่อนข้างยากมากนะครับ สีเขาสวยขนาดนี้เป็นแก้วขนาดนี้นะครับ อย่างกับเนื้อหยกนะครับเนี่ย เข้านิ้วนะครับ ตัวแหวนดีไซน์สวยงามนะครับ เรียบง่ายแต่สวยงามสวยหรูนะครับ เพชรขาวสะอาดดีนะครับ นี่นะครับริ้วรอยที่มีเส้นเดียวเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยนะครับถ้าเทียบกับปริมาณเนื้อเขานะครับ ปริมาณคุณภาพเนื้อพลอยเขานะครับ สวยงามมากนะครับวงนี้นะครับ ปกติเนื้อพลอยนะครับมรกตโคลัมเบียจะมีเส้นใยมรกตเห็นได้ชัดนะครับ แต่วงนี้จัดว่าสวยงาม หายากยิ่งนะครับ วงนี้สวยงามมากจริงๆนะครับ พี่ๆคนไหนที่สนใจ นัดดูนัดชมนัดรับได้นะครับ ที่ JJ Mall เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่ตัดสินใจซื้อแล้ว อยู่ในเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือใกล้เคียงนะครับ ไปส่งได้ให้ได้ถึงมือนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ไกลมากนะครับ ยินดีไปส่งให้ถึงมือนะครับ วงนี้นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ พี่ๆสามารถมารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองวันเปิดร้านแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ พี่ๆสะดวกวันไหนนัดวันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าหากพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไกลมากๆ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้นะครับเผื่อไปส่งได้ถึงมือนะครับ เพราะสินค้ามูลค่าสูงแถมเป็นพลอยมรกตนะครับ ผมจึงเรียนตรงๆว่าอยากไปส่งให้ถึงมือนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวสินค้าเองด้วยนะครับ วงนี้สามารถต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ สวยงามมากนะครับ สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้นะครับ กรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคือพร้อมกับตัวแหวนนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอขอบพระคุณครับ